เขมรโชว์ห้าวค่ะ ทหารกัมพูชาเย้ย F16 ไทยช็อกเสียงบินรบใช้ MANPADS ประทับบ่ายิงขึ้นฟ้าทันที หลังจากที่เมื่อคืนนี้ตอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ทางเพจ Army Military Force เนี่ยได้โพสต์ภาพและก็วิดีโอคลิปอาคารในประเทศกัมพูชา ซึ่งโดนทิ้งระเบิดมีควันพวยพุ่งออกมา โดยอาคารดังกล่าวนะคะ ก็คือบ่อนรอยัลฮิลรีสอร์ทแอนด์คาสิโนค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับคาสิโนริมเหงพื้นที่โอสเมดของกัมพูชา ตรงข้ามกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ปฏิบัติการดังกล่าวมีขึ้นเนื่องจากบ่อนคาสิโนแห่งนี้ถูกกองทัพกัมพูชาใช้เป็นสถานที่ปล่อยโดรนพลีชีพ และที่ซุกซ่อนรถยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 และเป็นจุดสะสมกำลังพลของฝ่ายกัมพูชาอีกด้วย ขณะที่ก็มีรายงานว่าบริเวณคาสิโนและด้านหลังสร้างเป็นตึกจำนวนมากที่เป็นรังสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์แห่งใหม่ที่ทุนจีนเทาเพิ่งมาสร้างเมืองใหม่รับขบวนการจีนเทาที่ย้ายมาจากฝั่งเมียนมาและจากปอยเปตของกัมพูชาเรียกได้ว่าเป็น 2 in 1 ก็คือทำลายเป้าหมายทางทหารและเศรษฐกิจสีเทาด้วยตามแนวทางการทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพทางการทหารและการเป็นภัยคุกคามความมั่นคงต่อไทยค่ะ
នេះ S16 មកបាញ់នៅសង្កាត់អូស្មាច់យើងនេះបានមកបាញ់ដាក់ពីរគ្រាប់ពីរគ្រាប់នេះណាពីរគ្រាប់
ឆេះហើយកាស៊ីណូលំហេងឆេះហើយផ្អោង។
ล่าสุดทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าด่วนเวลา 7:40 น.เครื่องบินรบ F16 ของกองทัพอากาศไทยขึ้นบินปฏิบัติการทิ้งไข่ต่อเป้าหมายทางทหารกัมพูชา ขณะที่ Facebook พี่เล็กวาสนานานุ่มค่ะได้โพสต์ภาพทหารกัมพูชาที่ได้โพสต์ท้าทาย F16 บอกว่ากลัวที่ไหนพอได้ยินเสียง F16 Gripen ไทยบินเสียงกระหึ่มมาก็ใช้ MANPADS ประทับบ่ายิงขึ้นฟ้าไปนอกจาก KS-1C จากจีนที่เขมรมีสำหรับยิงเครื่องบินแต่ยังเก็บซ่อนหลบการตรวจจับทางอากาศแล้วก็มีจรวดยิงเครื่องบินในลักษณะ MANPADS แบบนี้อยู่ไม่น้อยแม้จะเป็นอาวุธเล็กๆแต่ไทยก็ต้องระวังการต่อต้านจากภาคพื้นเช่นกัน โดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ Facebook พิรชาติอินตาค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่ารู้ไหมทำไมเขมรยังไม่ใช้อาวุธหนักที่สุดนี้ KS-1C ของเขมรสามารถสอย F16 ไทยได้ทาง PSL-03 ค่ะยิงไกลถึง 140 กิโลเมตรจากฐานเพราะ KS-1C ค่ะมีชุดเดียวเอาไว้ป้องกันสนามบินพนมเปญเคลื่อนย้ายมาใกล้ชายแดนหากโดนส่องแล้วจะไม่มีอะไรป้องกันสนามบินหลักหากไทยโจมตีทางลึกจริงๆส่วน PSL-03 มีจำนวนจำกัดหากเปิดหน้าออกมาโดนตอบโต้กลับอาจละลายหมดคงเก็บเอาไว้ใช้เป็นไพ่เด็ดกรณีที่ไทยตีโต้ออกไปนอกประเทศแล้วก็มีลูกจรวดจำกัดค่ะจีนไม่ได้ให้ลูกยาวมาให้ใช้แต่ว่าลูก 70 กิโลเมตรแถมติดรหัสจากจีนจีนไม่ให้แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือกองทัพไทยจับตาดู PSL-03 อย่างใกล้ชิดก็คือส่องดูตลอดว่ามีการเคลื่อนย้ายฐานยิงไปไหนหรือไม่ถ้ามีการยิงทางกองทัพไทยเตรียมตอบโต้หนักระดับสูงสุดทันทีเพราะเป็นภัยคุกคามร้ายแรงเขมรก็เลยยังไม่พร้อมเสี่ยงตอนนี้นั่นเอง โดยทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญตั้งแต่เวลา 4:50 น.ของเมื่อวานนี้ทหารกัมพูชาเปิดฉากโจมตีฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องจรวดหลายลำกล้อง BM-21 พร้อมใช้โดรนทิ้งระเบิด โดรนพลีชีพใส่ฐานและที่มั่นของฝ่ายเราในหลายแนวรบตั้งแต่ช่องบกปราสาทตาควายปราสาทคณาอย่างหนาแน่นโดยเฉพาะพื้นที่ภูมะเขือปราสาทตาเมือนโทมฝ่ายกัมพูชามีความพยายามอย่างหนักเพื่อจะทำการยึดคืนนอกจากนั้นยังมีกระสุน BM-21 มาตกในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนฝ่ายเราตอบโต้ด้วยอาวุธยิงเล็งตรงอาวุธวิถีโค้งและยังสามารถควบคุมพื้นที่หลักตอบโต้ได้ตามแผนและสร้างความเสียหายต่อขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ